เฉลยข้อสอบโอเน็ตวิชาภาษาอังกฤษทั้ง สาม ระดับชั้น คือชั้นป .หก ชั้นม .สาม และชั้นม .หก
Fly with English นะครับที่เป็นแบบฝึกหัดของชั้นป .หก ในหน้าที่ สามสิบเอ็ด นะครับ มาบันทึกคลิปกัน เข้าในเนื้อเรื่องกันเลยครับผม นั่นก็คือนะครับทักษะการเขียนนะครับนะ writing ซึ่งคุณครูทับไปนิดหนึ่งตรงนี้นะครับ writing คำสั่งก็บอกว่า look at the pictures นะครับ ให้ดูรูปภาพ pretend to be Sam pretend นะครับ แปลว่าแสร้งทำสระแอสอเสือรอเรือไม้โทงองูนะครับแสร้งทำแสร้งทำในที่นี้คุณครูก็เลยแปลว่า ให้สมมุติว่านักเรียนนะครับ สมมติว่าตัวเองเนี่ยแสร้งทำเป็นแซมก็คือ สมมุติว่าตัวเองเป็นแซม ให้เขียนเกี่ยวกับการไปตลาดนะครับนะ write about your visit การไปตลาดของคุณนะครับ to to market ลงวันที่ สิบสี่ เดือนกรกฎาคมนะครับ July We went to the market yesterday นะครับ เมื่อวานนี้เราได้ไปตลาดนะครับ We พวกเรา went ไป to สู่นะครับ the market ตลาด yesterday เมื่อวานนี้ It was great มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากดีมากๆ There were นะครับ แปลว่ามีครับ มีตามมาด้วยคำนามพหูพจน์นะครับ ถ้า there were แต่ถ้า there was เป็นอดีตนะครับ มีตามมาด้วยคำนามเอกพจน์ Lot of different fruits นะครับ มีผลไม้นะครับ vegetables นะครับผัก and meat แล้วก็เนื้อ different นะครับ ที่แตกต่างกันออกไป lot มากมาย แล้วในหนังสือก็เขียนมาให้นะครับว่า May went to the flower shop May ได้ไปนะครับนะไปในตลาดแล้วก็เดินไปที่ร้านขายดอกไม้นะครับนะ flower shop There were นะครับมี many different flowers นะครับมีดอกไม้ต่างๆ นานานะครับ different แตกต่างกันออกไป many มากมาย but แต่ว่า she said ก็คือเมย์นะครับ พูดขึ้นมาว่า the red flowers นะครับ ดอกไม้สีแดงนั้น smell the nicest nicest smell นะครับ ส่งกลิ่นนะครับนะ nicest the nicest นะครับ หอมที่สุดเลย ส่งกลิ่นดีที่สุดหรือว่าหอมที่สุดเลย She bought them นะครับ หล่อนจึงตัดสินใจซื้อดอกไม้สีแดงเหล่านั้น for her mother for แปลว่าเพื่อ her mother นะครับ เพื่อคุณแม่ของหล่อน ก็คือซื้อมาฝากคุณแม่นั่นเองนะครับ ดังนั้นซูนะครับซูซื้ออะไรก็ดูตามภาพนะครับนะ นั่นก็คือ what did Sue see and do นะครับ what did Sue see and do แปลว่าซูนั้นนะครับนะได้ทำอะไรและก็เห็นอะไรนะครับนะ คำถามอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวนักเรียนมองไม่เห็นสีแดงเอาสีเขียวนะครับนี่นะครับ what did Sue see and do นะครับ ก็คือซูได้ไปเห็นอะไรและทำอะไร คุณครูก็เลยตอบให้ว่าซูนั้น bought the purple sock นะครับซูได้ไปซื้อถุงเท้าสีม่วง ครับ purple สีม่วง socks นะครับถุงเท้า She thought นะครับ หล่อนคิดว่า they they นี่คือถุงเท้านะครับ felt the softest นะครับ รู้สึกว่ามันนุ่มที่สุด ให้แต่งประโยคเลียนแบบกับข้อแรกนะครับนะข้อแรกนั้นก็คือซื้อดอกไม้สีแดง เมย์ซื้อดอกไม้สีแดงมันส่งกลิ่นนะครับนะหอมที่สุดดีที่สุด อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ หล่อนคิดว่าถุงเท้าเหล่านั้นนะครับ รู้สึกว่ามันนุ่มที่สุด felt the softest นี่นะครับนะถุงเท้าสีม่วงดูแล้วมันนุ่มที่สุด ต่อมามิสเตอร์ลีครับก็ถามว่า what did Mister Lee see and do มิสเตอร์ลีได้ไปชมนะครับ แล้วก็ไปทำอะไร ไปชมแล้วก็ทำอะไรก็คือได้ซื้ออะไรมานั่นเองนะครับ ก็ตอบว่า Mister Lee bought the red strawberry นะครับมิสเตอร์ลีได้ไปซื้อสตรอเบอรี่นะครับนะลูกสตรอเบอรี่สีแดง He thought นะครับ เขาคิดว่า they strawberry เหล่านั้นนะครับนะ taste นะครับ ชิมรสชาติแล้ว the sweetest นะครับ หวานที่สุด นะครับ ในหลักภาษาอังกฤษเขาเรียกคำ sweetest นะครับว่าเป็นคำคุณศัพท์ขั้น superlative นะครับ คือขั้นสูงสุด จะต้องมี the ด้วยนะครับ อันนี้ลูกๆอยู่ชั้นป .หก ก็เริ่มเรียนรู้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะชินไปเองนะครับนะเพราะขั้นธรรมดานั้นคือ sweet นะครับ แต่พอขั้นกว่านะครับนะเขาก็ใช้คำว่า sweeter นะครับ sweeter more sweeter than นะครับอ่า sweeter than ตัวทีครับ sweeter than นะครับ หวานกว่า นะ ต่อไปบิลครับผม What did Bill see and do? Bill นะครับนะได้ไปพบหรือว่าไปเห็นไปเจอนะครับอะไรในตลาด and do แล้วก็ทำอะไร ก็คือได้ซื้ออะไรมานั่นเองนะครับ คุณครูก็เลยเขียนให้ว่า Bill bought the star sunglasses Star sunglasses นะครับ ตามภาพก็คือแว่นตารูปดาวนะครับนะแว่นตานี่นะครับนะเป็นรูปดาวแว่นตา He thought he ก็คือบิลนะครับบิลเลยคิดว่าเป็นกริยาช่องสองหมดนะครับนะ bought ก็เป็นช่องสองแปลว่าซื้อ thought เป็นช่องสองของคำว่า think นะครับ think thought thought นะครับเขาคิดว่า they they ที่นี่คือแว่นตานะครับ แว่นตานี่เป็นพหูพจน์นะครับนะ Look the funniest แว่นตาเป็นรูปดาวนี่มันดูแล้วอ่าตลกที่สุดเลยนะครับนะ funniest โอเคนะครับ นี่คือคำแปล และแล้วในหนังสือเขาก็เลยเขียนมาให้ประโยคสุดท้ายว่า I enjoy พวกเรามีความสนุกสนานนะครับ เติม ed นะครับ เป็นกริยาช่องสอง เพราะเขาเล่าเป็น past simple tense นะครับนะเป็นเหตุการณ์ในอดีต I enjoy my visit visit ตรงนี้เป็นคำนามนะครับ แปลว่าการไปเที่ยว my ของฉัน ฉันได้สนุกกับการไปเที่ยวของฉัน to the market ที่ไปเที่ยวตลาดนะครับ very much ชอบอย่างมาก ๆ เลย I shall go ฉันจะไปนะครับนะ with mom นะครับกับคุณแม่ next time ในเวลาต่อไปหรือในโอกาสหน้า ก็จะไปอีกไปกับคุณแม่ เพราะไปแล้วสนุกสนานเหลือเกิน โอเคครับผมหน้าที่ สามสิบเอ็ด นะครับนะเรียนกับคุณครูพี่นันจะแปลให้ทุกคำศัพท์ จับมาเขียนให้ทุกประโยคนะครับ ที่แปลไปแล้วก็โขกด้วยหลักไวยากรณ์นะครับนะ จบหน้า สามสิบเอ็ด ไปต่อหน้า สามสิบสอง ครับ
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ